อันนี้เรามาฟอร์มทีม น้องเต้น้องตะวันเราฟอร์มทีมอะไรคะลูกฟอร์มทีมอะไรคะ
กล้วยไม้น้ำ
เออ
ตะไคร่น้ำค่ะ
เออเจอกันอีสองผัวเมียดิ วันนี้
ได้แม่
อันนี้เรามาฟอร์มทีมกล้วยไม้น้ำนะคะอนาคตเราอยากจะส่งทีมนี้ ทีมเด็กน้อยกรุบกรุบ
มาได้ แม่ ดีแล้วดีแล้วช่วยหน่อยต่อให้หน่อย
โอ้ยอีดอกทองเวลากูพอถ่ายคลิปปุ๊บมึงทำเสียงกันเลย <laughs> เวลามึงไม่ถ่ายมึงเล่นอย่างดี
มา 3 8 3 ตามหน้าตามหน้าตามหน้า
โอ้โหน้องตะวันบล็อกเลิศมาก โอ้โหน้องเต้นิดนึงลูก เออ แล้วเวลากูถ่ายคลิปนะพวกมึงไม่เก๋เลย <laughs>
แต้มนี้แบบว่าทันแน่นอน
อันนี้เสิร์ฟโดยน้องเต้ระดานะคะไม่ใช่ชื่อมันชื่ออะไรนะชื่อญี่ปุ่นอ่ะ เออน้องมิโกะ มิโกะไก่สด โอ้บีหลังน้องบอมมือซ้ายเลย น้องบอมจาก ตัวตีมากลายมาเป็นตัวเซตแล้วนะทุกวันนี้ น้องมอนะคะน้องมอนมโต โอ้โหโดมิงโกค่ะ
ติดบล็อกน้ำไม่ได้
เออได้ถ่ายคลิปไว้ทุกคนเห็นในคลิปอ่ะ
ได้ไปเลย
โคนน้องตะวันบอลซันน้องปะบูนะคะแล้วก็น้องฟ้าบีหลังค่ะเสื้อเขียว แล้วก็น้องมอสเป็นแผงหลังตัวเก็บนะจ๊ะ แล้วเราฟอร์มทีมนี้ไว้ก่อนอนาคตเราจะส่งทีมนี้
ได้แต้มเลย แม่ ได้มาแล้วรอด มาได้ ได้แม่ ว้าย สวย ได้ ผู้ดีไม่ไปตะวัน
นะ <laughs> ไม่กล้าหันเลย
ไปเลย
โอ้โห น้องเต้ระดาเสิร์ฟเก๋มาก
ดูจากหน้าตาแล้วคงจะเครียดอยู่แล้ว ไปต่อไปพี่ไปเลยเด้อ ตัวเดิมเลย ได้มา
ได้มา
ตรงแล้ว โอ้ได้คนหนึ่ง
แก้แก้
โอ้ยตัดเลย
มึงกูตัดไม่ได้เลยนะเนี่ย
ได้เรานำเยอะอยู่
20 เต้บอกว่าฟุกไอ้ฟุกขาวไม่ใช่ฟุกดำ
ดำขาว
เพราะกูช็อต
เอ้า พี่ดูสามเซตโอ้
รอด ดีมากดีมาก
มาเลยได้ยินอยู่มาเลย มาเลยไม่กลัว
อะไรขนาดนั้นวะ
เสิร์ฟได้น้องอะไรนะ
โไม่เคยจำชื่อหนูได้เลย
เออมิ เออ น้องมิโกะ
น้องขโมยหนี
ได้หมอ
ได้
มาบูเลย ฉันเองฉันเองฉันเองเอาหน้านะ
ได้ได้
13 21ป่ะ
13 23 31 21หรือ22
13 22
มาได้
บ้าตั้งก่อน 10 10 10 20ขอลองเติมหน่อย
เสิร์ฟได้น้องบอมนะ
สวยไป
บอส เตะไป อะไร
เอาใหม่ ขึ้นแล้ว มาใหม่ได้
อะไรกูไม่เข้าใจมึงสั่ง
แรงไม่ถึง
สวย
เออมีบอลทับนะ งงมาก
กระโดดเลย เออบล็อกมาไม่ทัน
โอ้เก่งมากปังแล้ว อ่ะสอบถามความคิดเห็นว่าเป็นไงบ้างนัดตะกี้นี้
วันนี้โอเคไอเซตที่แล้วโอเค แต่ก็ไม่ได้ดีมาก
เออวันนี้น้องมอสรับปังมาก วันนี้โค้งตีไม่ตายเลยอีเต้เก็บหมด อีเต้เก็บฉีกลิเบโลอีดอก
แกถือว่าเป็นคำชมกันแล้วกัน
นี่ชม หน้าตานักกีฬากล้วยไม้น้ำนะดีมทีมในอนาคต อันนี้
เซตเตอร์ อันนี้เซตเตอร์
หนูเป็นลิเบโรลูก
บอกในสิสอนในสี่
วันนั้นเล่น